สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริยาพร หาราชา วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างเว็บไซต์จาก Google Slide นะคะ ขั้นตอนแรกเข้า Google นะคะ เสร็จแล้วกดไปที่3กลุ่ม9ปุ่มตรงนี้นะคะ กดไปที่ Google Drive กดไปที่คำว่าใหม่ เพิ่มเติมแล้วกด Google Slide พอมาหน้านี้นะคะ ชื่อตรงนี้จะเป็นชื่อหน้าร้านค้าของเรา อันนี้เราจะสร้างเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมดีโอ จะเป็นชื่อร้านของเรา เสร็จแล้วกดไปที่รูปภาพ กดอัปโหลด กดหาพื้นหลังมาใส่ เสร็จแล้วกดไปที่คำว่ารูปภาพ อัปโหลด อันนี้จะเป็นรูปของเรา จากนั้นเราจะสอนทุกคนสร้างปุ่ม เลื่อนลงมาจะมีคำว่าปุ่มตรงนี้ กด หน้าแรก ตรงคำว่าลิงก์เราใส่เป็นตัว A ก่อนนะคะ เราจะไปสร้างลิงก์ที่หลัง เสร็จแล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้ กดไปที่ธีม แล้วก็เลือกสี อันนี้เราจะสีชมพูประมาณนี้ กดไปคำว่าแทรก กดไปที่บล็อกเนื้อหา เราจะเลือกเป็นรูปแรก กดอัปโหลดใส่รูปตัวสินค้าของเรา อันนี้จะเป็นชื่อสินค้านะคะ ตัวหนังสือข้างล่างนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆนะคะ มาบอกว่า น้ำหอมของเราเป็นกลิ่นยังไงแบบไหนนะคะ อันนี้เราสามารถใส่รูปได้นะคะ ใส่เป็นรูปดอกไม้ หน้าแรกของทุกคนเสร็จแล้วนะคะ กดไปที่จานสีค่ะ อันนี้เราสามารถเลือกแบบสีได้ แบบนี้ หรือว่าจะเลือกเป็นรูปภาพก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้ อันนี้ด้านหน้าใส่เป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ ต่อมา หน้าแรกเสร็จแล้วเรากดไปที่หน้าเว็บ คลิกปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะคะ กดทำซ้ำหน้าเว็บ พิมพ์เป็นตัวนี้นะคะ รายการสินค้า มันก็จะขึ้นหน้านี้ ให้ทุกคนลบตรงนี้ออกค่ะ ลบไปเลย การสินค้านะคะ กดไปที่แทรก กดที่อันที่4ค่ะ อันนี้เราจะเป็นเลือกใส่ตัวสินค้า อันนี้เราจะหาน้ำหอมจากเว็บนะคะ จากแบรนด์ Dior เรามาเริ่มกลิ่นแรกค่ะ เราจะเอาเนื้อหามาใส่ก่อนนะคะ ใส่ด้านล่างได้เลยค่ะ จัดหน้ากระดาษให้พอดีค่ะ ถ้าเราจะเลือกรูปจากตรงนี้นะคะ กดคลิกขวา Copy Magic ค่ะ กด Ctrl V วางได้เลยค่ะ อันไหนที่เราไม่เอาเราคลิกออกได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะทยอยเริ่มใส่รูปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถตกแต่งฉากพื้นหลังได้ จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมก็ได้นะ แล้วก็ เป็นแบบใหม่ อัปโหลด แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราสามารถหารูปจากในเน็ตได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ เนี่ยค่ะ หน้าตาสินค้าของเราจะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว ให้ทุกคนทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่หน้าเว็บนะคะ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มสามปุ่มเหมือนเดิม ทำซ้ำจากหน้าเว็บไซต์นะคะ เราจะทำตรงนี้ต่อ ข้อมูลสินค้า เราจะลบหน้าเดิมออกเหมือนเดิมนะคะ ข้อมูลสินค้ากดไปที่แทรกค่ะ อันนี้เราจะเลือกเป็นแบบที่3นะคะ เราสามารถหารูปได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ เอามาเซฟไว้ สามารถปรับแต่งได้ นี่ค่ะ ปรับแต่งให้เรียบร้อยให้สวย นะคะ ส่วน ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ จะใส่เป็น ที่อยู่ของเรานะคะ เราจะใส่ตรงนี้เป็นที่อยู่อะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่เป็นชื่อวิทยาลัยของเรานะคะ เป็น นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทุกคนทำการเปลี่ยนภาษาให้เรียบร้อยนะคะ ให้เหมือนกันทุกตัวนะคะ อันนี้เอา18ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้เลย แล้วก็ ใส่สี รูปแบบเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้เราสามารถใส่ตามแบบที่เราต้องการได้เลยนะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ให้ไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วไปตรงนี้ค่ะ ทำซ้ำเหมือนเดิม อันนี้ จะพิมพ์ว่า ติดต่อเรา ตรงติดต่อเรานะคะ เราสามารถเขียนได้สามารถทำได้จาก Canva ได้เลยนะคะ สามารถหามาจาก Canva ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนรูปIG Facebook Line อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสามารถ หาจากในตัวอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดฉากหลังออกนะคะ ให้เป็นฉากว่างๆค่ะ ไปที่ Remove Background ค่ะ ทุกคนก็จะได้มานะคะ เสร็จแล้ว หน้าติดต่อเรานะคะ พอเรากดเรียบร้อยแล้ว มาที่อันที่สองค่ะ อันนี้นะคะ ในตัว Canva ของเราค่ะ หน้าตาติดต่อเราจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวที่เราทำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วทุกคนก็กดที่แชร์ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มันจะไปอยู่ในหน้าของการดาวน์โหลดของเรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถทำแบบนี้ได้เลย อันไหนที่ไม่ใช้ลบได้เลยค่ะ จัดหน้าให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนจาก IG นะคะ เป็นหน้า Facebook ของเราได้เลยค่ะ เราสามารถเอารูปมาจากในเครื่องของเราก็ได้ค่ะ กดอัปโหลด อัปโหลดไฟล์ มันจะขึ้นมาค่ะ จัดตกแต่งให้เท่ากัน ใส่สีให้เรียบร้อย ไปที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิม ทำซ้ำ หน้านี้จะเป็นคำสั่งซื้อ อันนี้สามารถหาจากในอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่า Canva ก็ได้ ไปที่เทมเพลตนะคะ อันนี้เลือกได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าการชำระเงินนะคะ ลองหาเทมเพลตว่างๆก็ได้ พอได้แบบนี้แล้วก็จัดแบบให้สวยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราไปหน้าเว็บเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมให้ครบทั้งหมด 6 นะคะ ต่อไปเป็นหน้าชำระเงินค่ะ ในตัวหน้าชำระเงินสามารถหาจากได้ Canva ได้เลยนะคะ พิมพ์ไปว่าชำระ จะขึ้นรูปแบบมาเต็มเลยค่ะ ทุกคนสามารถใส่แบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ของตัวเองให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วน QR code หาจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ กดไปที่แชร์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะคะ อันไหนที่เราไม่เอาค่ะ สามารถลบทิ้งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาจัดหน้าให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วหน้าตาของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่าตอนนี้นะคะเราจะมีหน้าเทมเพลตตรงนี้นะคะของเราทั้งหมด 6 รายการตามตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการลิงก์นะคะ กดไปที่หน้าแรกตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าแรกเราจะเห็นได้ว่าตอนแรกนะคะ เราจะขึ้นเป็น A ตรงนี้ ตรง A อันนี้เราจะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราจะไปทำรายการอื่นๆได้เลยค่ะ พอถึงหน้าชำระเราจะทำหน้าแรก เราจะไม่ทำหน้าชำระ กดไปที่ปุ่มตรงนี้ค่ะ ลบออก ใส่คำว่ารายการสินค้า แล้วมาถึงอันสุดท้ายที่เราลิงก์เสร็จนะคะ เราจะกดไปตรงนี้ค่ะ แสดงตัวอย่างค่ะ เรามาดูหน้าแรกค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราลิงก์แล้วจะสามารถกดได้ นี่คือหน้าแรกเทมเพลตของเรานะคะ รายการสินค้า นี่ อันนี้จะเป็นรายการสินค้าของเราทั้งหมดที่ทำเมื่อกี้นะคะ ข้อมูลสินค้า ติดต่อเรา คำสั่งซื้อ เนี่ยค่ะ แล้วก็หน้าชำระเงิน เราเสร็จแล้ว นี่จะเป็นหน้าตัวอย่างเทมเพลตที่เราทำนะคะ จาก Google Slide มาดูที่ชื่อตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อเอกสารของเรานะคะ เราจะใช้เป็น Dior Shop นะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้หน้าเทมเพลตของเราตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานที่เราทำนะคะ นี่ค่ะ เราได้เช็คข้อมูลในการลิงก์เรียบร้อยนะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาด แสดงว่าเราทำถูกนะคะ แล้วก็สามารถต่อยอดได้เยอะเลย เราลิงก์ถูกช่องหน้าก็จะถูกตัวค่ะ นี่ใช้สามารถเป็นแบบโทรศัพท์ได้นะคะ โทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้ แท็บเล็ตเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แท็บเล็ต คอมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และนี่จะเป็นหน้าเทมเพลตที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ